พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 5 ข้อที่ 28 ถึง 29 บันทึกว่า เมื่อท่านทั้งหลายพูดกับข้าพเจ้านั้น พระเจ้าทรงทราบถ้อยคำของท่านทั้งหลาย และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า เราได้ยินถ้อยคำของชนชาติ ซึ่งเขาพูดกับเจ้าแล้ว ซึ่งเขาพูดกับเจ้าเช่นนั้นก็ดีอยู่ โอ้ อยากให้มีจิตใจเช่นนี้อยู่เสมอไปหนอ คือที่จะยำเกรงเรา และรักษาบัญญัติทั้งสิ้นของเรา เขาทั้งหลายก็จะสุขเจริญอยู่ตลอดชั่วลูกหลานของเขาเป็นนิจ ข้อคิดจากพระวจนะ ความอัศจรรย์ของพระเจ้า 1. พระเจ้าทรงได้ยินทุกคำที่เราพูด ไม่ว่าเราจะพูดกับพระเจ้า พูดกับผู้รับใช้ หรือพูดกับมนุษย์ด้วยกันเอง 2. พระเจ้าทรงเห็นทุกการกระทำของเรา 3. พระเจ้าทรงรู้แม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเรา ท่าทีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ 4. พระเจ้าทรงตอบสนองต่อเราตามการกระทำของเราเอง คนที่พูด คนที่ทำ คนที่คิดอย่างคนยำเกรงพระเจ้า จะมีความสุข มีความเจริญ ชั่วลูกชั่วหลานเป็นนิจ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ